นะครับถ้าเป็นไปได้ นะฮะ อย่าเก็บไว้ในชื่อตัวเอง นะครับเป็นชื่อบริษัทก็ได้ นะครับเป็นชื่อ trust ในต่างประเทศก็ได้นะเป็นชื่อนิติบุคคลก็ได้นะครับอันนี้เป็นเป็นประเด็นแรกเลยคือมีลูกค้าผมหลายคนเนี่ยนะครับผมก็แนะนำเข้าไปแต่เขาไม่อยากฟังผมเท่าไหร่เขาบอกว่าทุกปีเขา เขามีความภูมิใจ นะครับเวลาเขาติด list ในเอของการเงินการธนาคารเนี่ยนะเป็นเศรษฐีอันดับอะไรของของโลกเนี่ยนะครับคือนี้มันเป็นสัจธรรมของมนุษย์นะฮะนี่ผมบอกได้เลยนะครับว่าเวลาคนเราเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตนะฮะมั่งคั่งร่ำรวยนะครับ ศัตรูทางการค้า มีแน่นอน ศัตรูทางการเมือง มีแน่นอน ไอ้คนที่ประสบความสำเร็จทางการค้าแล้วลงไปเล่นการเมืองเนี่ยนะผมเห็นแล้วเสียคนมาเยอะนะ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคนในห้องนี้ถ้าคุณคิดจะลงไปเล่นการเมืองนะว่าคุณต้องจัดไอ้เรื่องทรัพย์สมบัติของคุณเนี่ยนะครับให้ ให้เรียบร้อยกันก่อนนะครับตอนนี้ที่ฮือฮากันเยอะ นะที่ดีแคลร์ทรัพย์สินออกมา นายพลหลายคนเนี่ยโอ้โหคนแปดร้อยล้านบางคนเป็นร้อยกว่าล้านนะครับแล้วก็มีเพื่อนผม หลายคนที่เป็นนักการเมืองเนี่ยนะฮะ นะ มีอยู่สิบสองล้าน นะครับแต่ผมรู้ว่าลูกสองคนเขาเรียนอยู่ที่อังกฤษ แสดงว่าคนนี้ทำการบ้านมาดี ทำการบ้านมาดีใช้ได้เลยนะว่า เออนะครับคือคือเดี๋ยวเดี๋ยว corruption เดี๋ยวมาพูดให้ฟังอีกทีนะมันมันตีความว่าว่าเขาจัด เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ไอ้ที่มาที่ไปของเรื่องการที่แบบว่าอย่าเอาทุกอย่างเก็บไว้ในในตัวเนี่ยนะฮะว่า คือฝรั่งมันเก่งนะครับที่เขาจัดไอ้เรื่องเป็นไอ้ concept เรื่องเรื่อง trust ออกมาเนี่ยนะครับคือคือเรื่อง trust เนี่ยนะฮะอันนี้เป็นที่น่าเสียดายนะครับผมก็เคยไป ล็อบบี้ทางสรรพากร นะครับแล้วก็ทางกลตด้วยนะว่าเมืองไทยนี่ควรจะมีไอ้ตัวกฎหมายตัวเนี้ย นะครับเรื่อง trust นะครับผมบอกได้เลยนะครับว่ารอบนี้นะ คนที่นั่งตีขิมรองเงินจากเศรษฐีไทยก็คือสิงคโปร์ นะครับเงินไปที่นั่นเยอะมากเลย นะครับแล้วก็ผมคิดว่าสรรพากรเขาน่าจะรู้ทันนะนะมันต้องรู้ทันคนนะนะครับว่าจะเป็นฝรั่งจะเป็นไทยเนี่ยนะครับ ผมบอกได้เลยทุกคนในห้องนี้เนี่ยไม่มีใครอยากเสียภาษี